โสสถาอันว่าพระศาสดาพระองค์นั้น อุกันทิโตทรงเบื่อหน่ายแล้ว อากินะวิหารตายะ ด้วยความเป็นคือการประทับอันเกื้อนกลแล้ว ตายะนั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อหังโขอันว่าเราแล อากิโนเกื้อนกลแล้ว วิหารามิย่อมอยู่ทุกขังลำบากอิธานิในการนี้ จะอหนึ่ง ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอิเมเหล่านี้นกโรนติย่อมไม่กระทำวจนังซึ่งคำมะมะของเรา ยันนูนะกระไรหนอ อหัง อันว่าเราเอโกผู้เดียว วุปกโถ หลีกออกแล้วขนำหา จากคณะ วิหารยังพึงอยู่อิติดังนี้ จริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วปินดายะเพื่อบินดาโกสัมพิยังในเมืองชื่อว่าโกสัมพีอนาปโลเกตวาไม่ทรงอำลาแล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุ เอกโกวะพระองค์เดียวเทียว อาทายะทรงถือเอาปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรอัตโนของพระองค์ คันตวาเสด็จไปแล้ว ภาลกะโลนการามังสู่อารามชื่อว่าภาลกะ โลนกะกเทตวาตรัสแล้วเอกาจาริกาวตังซึ่งวัดของภิกษุผู้มีการเที่ยวไปรูปเดียวเป็นปกติ พระคุตัตเถระสะ แก่พระเถระชื่อว่าพระคุ ตัทธะอาราเมในอารามนั้นกเทตวาตรัสแล้วสามัคคีรสานิสังสังซึ่งอานิสงส์แห่งรสของความสามัคคี กุลปุตตานังแก่กุลบุตรทั้งหลายตินนางสาม ปาจีนะวังสามิฆทาเย ในป่าอันรักษาซึ่งเหนือชื่อว่าปาจีนวง ปาริไลยกังอันว่าเมืองชื่อว่าปาริไร อาทิมีอยู่เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด อวัสริ เสด็จเที่ยวไปแล้วตังทิสาภาคังโดยส่วนแห่งทิศนั้น พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอุปนิสายะเสด็จเข้าไปอาศัยแล้ว ปาริไลยกังซึ่งเมืองชื่อว่าปาริไล หัตถินาอันช้างปาริไลยเกนะชื่อว่าปาริไล อุปัฏฐิยมาโน บำรุงอยู่ วัสสิประทับแล้ว วัสสาวาสังประทับจำตลอดพรรษาผาสุกังผาสุก พัทธสาละมูเลณโคนแห่งต้นสาละอันเจริญ รักขิตะวนสันเด ในชัดแห่งป่าอันช้างรักษาแล้วตัตระสุทัง นั้นแล อุปาสกาอันว่าอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายโกสัมพีวาสิโนปิโข แม้ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีโดยปกติแล คันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารอปัสสันตา ไม่เห็นอยู่สัทธารังซึ่งพระศาสดา ปุชิงสุถามแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัทธาอันว่าพระศาสดา คโตเสด็จไปแล้วกุหิงณที่ไหนอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า สัทธาอันว่าพระศาสดาคโตเสด็จไปแล้ว ปาลิไลยกะวนสันดัง สู่ชัดแห่งปาลิไลยกวัน ดัง อิติดังนี้ อุปาสกาอันว่าอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสัทธาอันว่าพระศาสดาคโตเสด็จไปแล้วกิงกรณาเพราะเหตุไร อิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า สัทธาอันว่าพระศาสดา วายมิ ทรงพยายามแล้วกาตุงเพื่ออัน ทรงธรรม อามเหซึ่งเราทั้งหลายสมัคเค ให้เป็นผู้พร้อมเพรียงกันปณะแต่ว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลาย สมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันอหุมหาได้เป็นแล้วณหาไม่ได้อิติดังนี้ อุปาสกาอันว่าอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปพชิตวาบวชแล้วสันติเกในสำนักสัตถุ ของพระศาสดา ตัสมิงสัทธริ ครั้นเมื่อพระศาสดานั้นกโรนเตปีแม้ทรงทำอยู่ สามัคคิงซึ่งความสามัคคี สมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันอหุวัฏฐา ได้เป็นแล้วณหาไม่ได้อิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันแล้วว่า อิเมภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ปปชิตวาบวชแล้วสันติเกในสำนัก สันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดา สัทริตัสมิงสัทริ ครั้นเมื่อพระศาสดานั้นกโรนเตปีแม้ทรงทำอยู่สามัคคีซึ่งความสามัคคี สมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันชาตาเกิดแล้วนะหามิได้ มะยังอันว่าเราทั้งหลาย นิสายะอาศัยแล้วอิเมภิกขุ ซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ณ ละพิมหา ไม่ได้แล้ว ทัดถุงเพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดา มะยังอันว่าเราทั้งหลาย นะเอวะทัสสามะจักไม่ถวายอาสนังซึ่งอาสนะ อิเมสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้นั่นเทียว นะกริสามิจักไม่กระทำ สามีจิกรรมานิซึ่งสามีจิกรรมทั้งหลายอภิวาทนาทีนี้ มีการกราบไหว้เป็นต้น อิติดังนี้ นักริงสุไม่กระทำแล้วกิจจังซึ่งกิจสามีจิก มัตตกังปิ แม้สักว่าสามีจิกรรม เตสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายปัทายะจำเดิมตาโตกระโตแต่การนั้น เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สุสมานาสู้ผอมอยู่อปาระอปาหารตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีอาหารน้อย อุชุกาเป็นคนตรงหุตวาเป็นกติปาเหนะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว ทัเทเสตวาแสดงแล้วอาจยังซึ่งโทษล่วงเกินอัญญมันยังกะกันและกัน อัญญมันยังยังกันและกันขมาเปตวาให้อดโทษแล้ว อาหังสุกล่าวแล้วว่า อุปาสกาดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย มะยังอันว่าเราทั้งหลายสมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ชาตาเกิดแล้ว ตุมเหปีแม้นว่าท่านทั้งหลาย ปุริมะสถิสาวะ เป็นเช่นกับด้วยชนมีในก่อนเทียวโน ของเราทั้งหลายโหถะจงเป็นเถิดอิติดังนี้ มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย อางสุกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปณะก็สัทธาอันว่าพระศาสดาโวอันท่านทั้งหลายขมาปิโต ให้ทรงอดโทษแล้วหรือ อิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สัทธาอันว่าพระศาสดาอัมหากัง อันเราทั้งหลายนะขมาปิโต ไม่ทรงให้อดโทษแล้ว อิติดังนี้ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย สัทธารัง ขอจงยังพระศาสดาขมาเปธา ให้ทรงอดโทษ มยังปีแม้อันว่าเราทั้งหลายปุริมะสริสาเป็นเช่นกับด้วยชนมีในก่อนตุมหากังของท่านทั้งหลายภวิสามะจักเป็น ตุมเหหิสัทธุขมาปิตกาเล ในการแห่งพระศาสดาอันท่านทั้งหลายให้ทรงอดโทษแล้ว อิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อวิสหันตา ไม่อาจอยู่คันตุงเพื่ออันไปสติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อันโตวัสสภาเวนะเพราะความเป็นแห่งภายในแห่งพรรษา อันโตวัสสัง ยังภายในแห่งพรรษาต่างนั้น วีตินาเมสุงให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วทุกเขนะโดยยาก ปณะส่วนว่าสัทธาอันว่าพระศาสดา หัตถินาอันช้างเตนะนั้นอุปธิยมาโน บำรุงอยู่ วสีประทับอยู่แล้วสุขังสบาย โสปิหัตถีอันว่าช้างแม้นั้น ปหายะละแล้วขนังซึ่งโขลง ปาวิสีได้เข้าไปแล้ววนสันดังสู่ชัดแห่งป่าต่างนั้น ผาสุวิหารถายะเพื่อต้องการแก่การอยู่สำราญ ธรรมสังคหกาจริโย อันว่าพระธรรมสังคหกาจารย์อาหะกล่าวแล้วยถาอย่างไร ธรรมสังคหกาจริโย อันว่าพระธรรมสังคหกาจารย์อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่า อัฏฐะครั้งนั้น ปรวิตกังอันว่าความปริวิตกดังนั้นอโหสิได้มีแล้วหัตถิโนแก่ช้างอาสะนั้นว่า อหังโขอันว่าเราแล อากิโนเกือนกลแล้ว หัตถีหิด้วยช้างพลายทั้งหลาย หัตถินีหิด้วยช้างพลังทั้งหลาย หัตถิกระเพหิ ด้วยช้างรุ่นทั้งหลาย หัตถิฉาเปหิด้วยช้างผู้ลูกน้อยทั้งหลายวิหารามิย่อมอยู่ ขาทามิย่อมเคี้ยวกินตินานิซึ่งหญ้าทั้งหลาย เตหิหัตถีหิ ชินนคานิ จะเอวะ มียอด อัน อันช้างทั้งหลายเหล่านั้น ตัดแล้วด้วยนั้นเทียว เตหัตถีอันว่าช้างทั้งหลายเหล่านั้น ขาทันติ ย่อมเคี้ยวกิน สาขาพังคัง ซึ่งกิ่งไม้อันบุคคลพึงหัก เม โอภโคภคังจา อันอันเราหักลงแล้วหักลงแล้วด้วย อหังอันว่าเราปิวามิย่อมดื่ม ปานิยานิซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม อา วิลานิจา อันขุ่นมัวด้วย เมเมื่อเรา โอคาหันตัสสะ อย่างลงอยู่ อุตินนัสสะข้ามขึ้นแล้ว หัตถินิโยอันว่าช้างพังทั้งหลาย อุปานิ คังสันติโย เข้าไปเสียดสีอยู่กายังซึ่งกายข้าชันติ ย่อมไป ยันโนนะกระไรหนออาหังอันว่าเราเอโกผู้เดียว วูปกโถหลีกออกแล้วขนามหาจากโขลง วิหารยังพึงอยู่อิติดังนี้ อิติดังนี้ อัตโขครั้งนั้นแลหถินาโคอันว่าช้างเชือกประเสริฐโสนั้นอปกัมมะ หลีกออกแล้วยูถาจากโขลง ปาลิไลยกังอันว่าเมืองชื่อว่าปาลิไล ลักขิตะวนสันโธอันว่าชัดชื่อว่ารักขิตวัน ภัททสาระมูลังอันว่าโคนแห่งต้นสาระอันเจริญ ติทติย่อมตั้งอยู่เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวิหรติย่อมประทับอยู่ เยนะทิสาภาเคนะ โดยส่วนแห่งทิศใด อุปสังกมิเข้าไปเฝ้าแล้ว เตนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศนั้น จะปนะก็แล โสหถีอันว่าช้างนั้นอุปสังกมิตวาครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วพระควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า โอโรเกนโตตรวจดูอยู่ อาทิสวาไม่เห็นแล้วกินจิวัตถุงซึ่งวัตถุอะไรอะไรอันอย่างอื่น ปหรันโต กระทืบอยู่ พะทะ สาละมูลัง ซึ่งโคนแห่งต้นสาละอันเจริญปาเทนะด้วยเท้า ตาเชตวาถากแล้วขเหตวาจับแล้วสาขัง ซึ่งกิ่งไม้ สนทายะด้วยงวง สัมมัชชิกวาดแล้วขเหตวา จับแล้วขตังซึ่งหม้อ สนดายะด้วยงวง อุปัฏฐเปติย่อมเข้าไปตั้งไว้ ปานิยังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ปริโภชนิยังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงใช้สอย ปัฏฐายะจำเดิมตะโตกะละโตแต่การนั้น อเถคันเมื่อความต้องการ อุณโหทะเกนะด้วยน้ำอันร้อนสติมีอยู่ ปฏิยาเทติย่อมตระเตรียม อุณโหทะกังซึ่งน้ำอันร้อน